ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อ สัญญาณกระลุดเด้อนะ สัญญาดวงตาแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่วันนาเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้แม่ พี่วันนาเข้ามาให้กำลังใจวันนาพาเพลินนะคะ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจขึ้นก่อนอ๋อค่ะ พอดีแหละ พอดีหนูลงหนูก็ไปบ้านแม่ <laughs> จ้ะ แบดกับวังนึงกับซาดตกบอกคะ บ้านลูกตกสองมือตกลิ้นค่ะ ลิ้น ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ ก็เลยเซา อืม อยู่จะอ๋อ สิได้ไปเต้นอย่างน้อค่ะ มีงานบอกคะแม่ มีงานก่อนเริ่มใหม่ <laughs> เริ่มต้นใหม่ เอาแค่ชั่วโมงหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยขยับขยายไปเนาะค่ะเนาะ เห็นดวงตาขึ้นหนึ่งหนึ่งดวงตาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยหลุดไปเลย ก็เลยลูกก็เลย โอ้ยเฮ็ดจังได ตกบอกคะ บ้านลูกตกสองมือตกลิ้นค่ะ ลิ้น จ้า จับไม้จับมือกันค่ะ จับมือพี่วันด้วยเด้อ พี่วันนานะคะ คุณกำไลเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดีใจหลายๆสี่ดวงตาแล้วค่ะ อืม วันนี้แม่ต้อยจะขึ้นก่อน ประมาณสามโมงครึ่งนั่นแหละค่ะ อืม ชั่วโมงหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ แม่ต้อยนี่ มื้อแลงคือเก่าบ่คะ เวลาเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยค่ะ เดี๋ยวตอนแลง สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ บุญไม้ทองดีใจหลาย เมื่อวานน่ะไล่คุณแม่ ไล่ตอนสิบเอ็ดโมงบัดนี้ฝนมันตกเนาะค่ะเนาะ ฝนมันตกล่ะ งานบ้านกับพ่อได้แล้วเหลืออีกล่าง หม้อล่างนี่กะจักน้อยจังเฮ็ดค่ะ มาทักทายเพื่อนๆก่อนเนาะค่ะได้ก็เลิกเรียนแล้วนะ จ้าคุณแม่ถามว่าเปลี่ยนเวลาบอกตอนแรง น้องนัดก็มาให้กำลังใจเนาะเขามาเบิ่ง อยู่ได้ค่ะสี่หานี่แหละโอ้จะมันขอบคุณเพิ่นหลายๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะก็เลยเซา อืม มืดบ่คะ อ่าเนาะค่ะเนาะ จับมือเพิ่นในเด้อพี่วันเพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ วันนาพาเพิ่นก็บ่ค่อยดี พี่วันสิเข้ามานำบ่คะ <coughs> ไม่ขึ้นก่อนอ๋อค่ะ พอดีแหละพอดีหนูลงหนูก็ไปบ้านแม่ <laughs> จ้ะ แบตกับวังนึงก็ซาด เน็ตหลุดบ่อยๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเด้อ เมื่อกี้ว่าซักผ้า เมื่อวานฝนตกหรือบ่ได้ซัก ลิ้นไหล โอ้ยคุณแม่ว่าสิเปิดเที่ยงแล้วบัดนี้บัด <coughs> พอดีสิบ่มูสิบ่นั่นไปซะบ่ <laughs> ขอบคุณสามดวงตานะคะสามล้านดวงตาเนาะขอบคุณค่ะ วันยังไม่ว่างค่ะ โอ้ยคุณอ้อยต้อยก็มาสวัสดีค่ะโอ้คุณแม่สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ เพราะว่า มันมันบ่เห็นอย่างเลยค่ะคอมเมนต์ก็บ่ขึ้นแล้วก็ ดวงตาก็ไม่ขึ้นนะคะ สงสัยเพิ่นว่าเบิ่งย้อนรับชมให้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆดวงตานะคะ ประมาณสามโมงครึ่งนั่นแหละค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง จ้าสวัสดีรอบห้องพี่วันบอก ทุกคนค่ะ คุณประภัสสรตอบกับคุณวัน มาทักทายได้นะคะเนาะแวะเข้ามาทักทายได้นะไปไหนแล้วเนาะน้องนัด ไม่ขึ้นก่อนอ๋อค่ะ พอดีแหละพอดีหนูลงหนูก็ไปบ้านแม่ <laughs> จ้ะ แบดกับวังนึงกับซาด สวัสดีคุณวรรณาสวัสดีคุณแม่ประภัสสรนะคะเด้อ ฝนตกอยู่บ่ค้าทางบ้านอัน ตอนแรง น้องนัดก็มา โอ้ยคุณแม่ว่าสิเปิดเที่ยงแล้วบัดนี้บัด <coughs> พอดีอีกผู้นึงเปิดเปิดก็เลยอันให้เพิ่นเปิดก่อนเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็ พอดี ก็ก็เลยเลื่อนมาเป็นบ่ายสองบ่ได้ซักเลยหัว ฝนตกลิ้นหลาย เต็มผ้าก็ได้ สัญญาณก็หลุดเด้นะ สัญญาณ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บุญไม้ทองถุงยายืนยันตัวตนนะคะเด้อ ถ้าใครแวะเข้ามาก็ทักทายได้เนาะค่ะเนาะ พี่วันไปไหนเนาะ ป้อนข้าวหลานเนาะน้องกราฟิกยังไม่อิ่มบ่น้องกราฟิก ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ อืมค่ะค่ะค่ะ ทุกวันสี่โมงเย็นแบตได้น้อยนึงเนาะพอดีว่าสิขึ้นสองโมงก็เลยต้องถอด ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละได้เยอะดอกค่ะ อยู่วัดบอกคะหรือจังใด นาเนาะค่ะเนาะ จับมือเพิ่นในเด้อพี่วันเพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ วันนาพา สวัสดีค่ะ สวัสดีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สัญญาณก็หลุดเด้อนะ สัญญาณนะคะเนาะ อืมเพิ่นเปิดอัน ไปให้กำลังใจเพิ่นอีกวันนึงค่ะ ก็เลยเลื่อนมาเปิดเป็นบายซะเพราะว่าเห็นดวงตาขึ้นหนึ่งหนึ่งดวงตาเนาะค่ะเนาะก็เลยหลุดไปเลยก็เลยลูกก็เลยโอ้เฮ็ดจังได ที่จริงก็อยากเฮ็ดกลางคืนเพราะเจ้าของพอดง่วง แต่ว่ากลางคืนเงียบเงียบค่ะ ค่ะ <coughs> คอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์เลยค่ะ ไปไหนแล้วเนาะน้องนัด พี่วันไปไหนเนาะ ป้อนข้าวหลานเนาะน้องกราฟิกยังไม่อิ่มบ่น้องกราฟิก เน็ตหลุดบ่อยๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเด้อ <coughs> ขึ้นซ่าหน่อยนึงค่ะมัวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกอยู่ค่ะ งานบ้านกับพ่อนั่นแล้วเหลืออีกล่าง หม้อล่างนี่ค่ะจักน้อยจังเฮ็ดค่ะ มาทักทายเพื่อนๆก่อนเนาะค่ะตกบ่คะ